เทนนิสที่หนานจิงสปอร์ตอินสติทิวต์หญิงเดี่ยวในรอบ 2 น้องนุ่นกมลวรรณบัวแย้มจากไทยอันดับ 38 ของโลกระดับเยาวชนอาศัยการวิ่งไล่ตีบอลไปทั่วสนามพลิกกลับมาเป็นฝ่ายชนะมืออันดับ 5 เยาวชนโลกเยเลนาออสทาเพนโกจากลัตเวียแชมป์แกรนด์สแลมวิมเบิลดันระดับเยาวชนในปีนี้ไปหวุดหวิด 2-1 เซต 1-6 6-4 และ 6-4 กมลวรรณบัวแย้มวัย 18 ปีผ่านเข้ารอบ 8 คนสุดท้ายวันนี้ในเวลา 14 นาฬิกาจะพบกับอิลีนาเชมาโนวิชจากเบลารุสมืออันดับ 12 เยาวชนโลก
ค่ะก็ตอนแรกก็เขาก็เป็นคนเล่นเกมบุกอยู่แล้วค่ะแล้วหนูก็ตีไม่ทันหนูก็ ไปเค้นแรงกับเขาแล้วซึ่งเขาชอบเกมนี้อยู่แล้วค่ะก็เลย เขาก็เลยเล่นง่ายแล้วพอเซต2เซต3หนูลองมาเปลี่ยนเป็นวิ่งวิ่งเก็บมากขึ้นเปลี่ยนจังหวะมากขึ้นก็เล่นง่ายขึ้นนะคะแล้วเขาก็เหมือนเริ่มไม่ค่อยมั่นใจขึ้นแบบทำให้เขารู้ feel เขาเปลี่ยนอย่างเงี้ยค่ะโมเมนตัมมันเปลี่ยนก็เล่นง่ายขึ้น
พูดเกมต่อไปครับเจอเบลารุสเนี่ยคิดว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็กับเบลารุสที่เจอก็เขาก็เป็นมือ top junior เหมือนกันแล้วก็คล้ายๆกับวันนี้อะค่ะก็
คล้ายๆวันนี้ คล้ายวันนี้
จะเล่นให้เต็มที่นะคะแล้วก็ ถ้า เหมือนวันนี้อีกก็ คงต้องใช้ไม้ตายคือวิ่งรับทุกลูก
วิ่งสู้ฟ้า
กอล์ฟชิงชัยกัน 2 เหรียญทองที่สนามจองซานอินเตอร์เนชั่นแนลกอล์ฟคลับสนามพา 72 ในวันที่ 2 ประเภทบุคคลหญิงสุภมาศแสงจันทร์นักกอล์ฟสาวไทยจากสุโขทัยวัย 18 ปี วงสวิงร้อนแรงทำไป 6 อันเดอร์พาร์รวม 2 วันจบที่ 5 อันเดอร์พาร์ขึ้นมารั้งอันดับ 2 ตามหลังลีโชยองจากเกาหลีใต้อยู่ 2 สโตรก ส่วนบุคคลชายแดนไทยบุญมาเจ้าของ 2 เหรียญทองซีเกมส์ที่เมียนมาวันที่ 2 ทำเพิ่มอีก 2 อันเดอร์ สกอร์รวม 2 วันจบที่ 7 อันเดอร์พาร์ขึ้นมาอยู่อันดับ 2 ตามหลังวิกเตอร์ฮอฟแลนด์จากนอร์เวย์เพียงแค่สโตรกเดียว โดยวันนี้จะแข่งขันกันเป็นวันสุดท้าย กรีฑาที่หนานจิงโอลิมปิกสเตเดียมวิ่ง 400 เมตรชายในรอบคัดเลือกฮีทที่ 2 วิษณุโพสีลมกรดเยาวชนทีมชาติไทยวิ่งเข้ามาเป็นอันดับ 4 เวลา 48.96 วินาทีโดยอันดับ 1เป็นอเลมูลามาเกมูชูจากเอธิโอเปียเวลา 47.42 วินาที เมื่อรวมผล 3 ฮีทวิษณุเข้าไปแข่งในรอบจัดอันดับในวันที่ 23 สิงหาคมนี้เวลา 8:59 นาทีเช่นเดียวกับข้ามรั้ว 110 เมตรชายในรอบคัดเลือกฮีทแรก ปริญญาบุญเอกเข้ามาเป็นอันดับ 4 เวลา 13.78 วินาทีดีกว่าสถิติเดิมของตัวเองที่ทำไว้ 13.82 วินาทีผ่านเข้ารอบจัดอันดับเช่นกัน
ผลงานก็แย่ถือว่าแย่นะครับ แต่ผมก็ทำความสุดความสามารถแล้วครับ และอย่างหนึ่งสภาพอากาศผม ก็ค่อนข้างรู้สึกหนาว หนาวนิดนึงแล้ว เลยทำให้ผลออกมาดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
ของเราอยู่ในกลุ่มชิง B นะครับเว้นพรุ่งนี้พักแล้วก็จะชิงอีกวันที่ 23นะครับทั้ง 400 เมตร แล้วก็โล110นะครับ ส่วนสถิติทุกวันนี้วันนี้นะครับก็ถือว่า ยังไม่ดีเท่ากับที่ทำมานะครับ
สำหรับทัพนักกีฬายูธโอลิมปิกเกมส์ของไทยในช่วงบ่ายจะมีลงทำการแข่งขันจากกีฬาเทนนิสแบดมินตันกอล์ฟและกรีฑา ทีมข่าวกีฬาสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยรายงาน